ผมจะเอาโรเบตยาวนะครับคุณผู้ชมครับ ขนรถเกี่ยวกลับบ้านแล้วกันนะครับ ผ่านป่าผ่านดงนะครับคุณผู้ชมครับมาดูว่ามันจะเป็นยังไงแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวพาข้ามทางรถไฟด้วย จะเป็นยังไงครับเดี๋ยวไปดูกันได้เลยครับผมว่ามันต้องวุ่นวายจัดแน่นอนเลยครับคุณผู้ชมครับ โอ้แล้วก็ขนาดเราย้ายมาแม่งยังวุ่นวายขนาดนี้อ่ะ แค่ขนาดนี้ยังขนาดนี้แค่ขนาดนี้จะขนาดไหนอ่ะมันโถ เดี๋ยวกันนะ ปิดก่อนเนี่ย โอ้โหนี่ขนาดนี้ยังขนาดนี้นี่ขนาดนี้จะขนาดไหน เดี๋ยวพาวิ่งลัดไปนี่เลยคุณผู้ชมนะครับ ไปครับหมอลุยกันเลยครับลุยกันเลยนะครับผม เอาละคุณผู้ชมครับถอยกันเลยครับผม โปดปาดโปดปาดฟู เสียงฟู ฟูฟูฟี่ฟี่นะครับผม เสียงฟูฟูฟี่ฟี่เลย เอาละวิดีโอที่แล้วนี่เราแบบโอ้โหเป็นทุลักทุเลชิบหายแค่เอาหางมานะยังทุลักทุเลนะครับใครยังไม่ได้ดูวิดีโอที่แล้วเนี่ยไปกลับไปดูได้นะครับคุณผู้ชมครับหรือจะดูวิดีโอนี้เลยก็ได้นะครับผมรวบรัดตัดตอนนะครับคุณผู้ชมครับ เอาขึ้นไปดิ เอาขึ้นไปดิโอ้ยบักคาดิแบบโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ขึ้นไปดิลุงพี่โอ้บัดโถเอ้ยวัดตะโพกโถเจ้าเอ้ยไม่น่าเลยมันหลงรักษาบางโพ ไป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  เอาเฮ้ย ไปเลยครับไปเลย ขึ้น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 นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละที่สังคมเขาต้องการนั่นแหละ นั่นแหละไปเลยครับไปเลยไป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 โอ้ยอะไรวะเนี่ย ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว ถ้ามันขึ้นได้สองผมก็อัดไปสองเลยนะถ้าขึ้นได้หนึ่งก็ไปหนึ่งนะ โอ้ใจเย็นครับใจเย็น เย็นครับเย็นชิวครับชิว ไปครับไป ไปไปไปขึ้นเลยขึ้นเลย อะไรวะเนี่ยคุณผู้ชมมันเดินไม่ได้ล่ะโอ้โห ตอนอยู่บนรถให้มันล็อกอย่างนี้นะผมว่าขึ้นได้คันเดียวอะเอาคันเดียวก็คันเดียวละไปเถอะมา เฮ้ยมันเดินไม่ได้อ่ะ เอาเดินไม่ได้ใช่ไหมมาผมใช้พลังวิเศษ ใช้พลังวิเศษ ใช้พลังวิเศษอยู่กับคนวิเศษนะครับผม เฮ้ย เอ้าทำไมผมจะล่วงได้ไงวะเนี่ยเอา โอ้พระเจ้าเอ้ยตัวนี้แม่งจะล่วงว่ะมันหนักอ่ะคุณผู้ชมมันไม่สามารถยกขึ้นได้นะครับ เอายกขึ้นได้แล้ว มันหนักมากเลยเนี่ยโอ้โห ขึ้นไปดิ เอาค่อยๆเอาค่อยๆค่อยๆดีดมันขึ้นไปเอา ปึ๊บปึ๊บอ่ะดีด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 ค่อยๆดีดมันขึ้นไป ดีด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 เฮ้ยเป็นไรวะเนี่ย ดีดมันขึ้นไป ปุ๊บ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 เอา จับ ขึ้นไปอัพนี่ เฮ้ยโอ้โหฝั่งนี้มันก็ลงโอ้โหอะไรวะ ดีดมันขึ้นดีดมันขึ้นดีดขึ้น ดีดขึ้นดีดขึ้นไป ดีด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  ดีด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  โอเคอันนี้ก็ วางอยู่ตรงนี้ ขออภัยด้วยแล้วกันแล้วที่เราต้องใช้ มอดพลังพิเศษนะครับผม เพราะว่ามันไม่ไหวจริงๆเฮ้ยมันเหมือนจะได้สองคันนั่นน่ะ อ๋อเหมือนจะไม่ได้ครับผู้ชม เหมือนจะไม่ได้สองคันว่ะ มีคันไหนบ้างวะ อันนี้ปอเจริญการช่างการช่างนะผมเดี๋ยวไปเอาสมบูรณ์มาอีกหนึ่งคัน ไปกันเลยครับผมมีเพลงไหมเนี่ยไม่มีครับผมไม่เห็นมีหมูเลยนะครับก็จะครับ ไม่เห็นมีหมูเลยไม่เห็นมีหมูแล้วครับผมมันไม่มีหมูนะครับคุณผู้ชมครับ ชื่อโอเค ไปครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะเอาข้าวเทแล้วจากนั้นผมก็จะเอาสมบูรณ์เนี่ยไปขึ้นโรเบตกับ รถ อันนี้นะครับรถ ปานเจริญนะครับผม เทเลยครับเทเลยเทเลยครับเทเลยเทเลยเทเลยจัดไปเลยครับจัดไปเลย บึ้มบัมซัมบีกันไปเลยเอ้ยซัมบีกันไปเลย นะครับผม เลททั้งคันนะครับผม ห้องเก๋งแอร์เย็นฉ่ำนะจอ touch screen นะครับคุณผู้ชมครับนะมีลำโพงมีเสียงเครื่องเสียงให้พร้อมนะครับผม เลท304นะครับนี่ครับโอ้โหสมบูรณ์พัฒนานะครับมีกระจกนาซาให้ด้วยแล้วกันนะครับ มีกระจกนาสาให้ด้วยแล้วกันนะครับ มันต้องกดเลยครับคุณผู้ชมครับ เอาทำไมมันไม่ไอ้นี่ให้วะโอ้อะไรวะเนี่ย มันต้องกระโดดกระตีครับผมไปกันเลยครับไปกันเลย อินเทอร์เน็ตที สมบูรณ์พัฒนา V1 อะไรวะ สรุปมันได้ปะเนี่ย ไม่ได้หรอ ไปเลยไปเลยไปเลย ตัวกันเลยครับผมเดี๋ยวผมจะ อันนี้จะถอยลองถอยหลังขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับ จะถอยหลังขึ้นนะครับผม ถอยหลังขึ้นกันเลยถอยหลังขึ้นกันเลย อึ๊บโอ้โหเหมือนจะไม่ได้ว่ะคุณผู้ชมครับ ผมต้องใช้พลังวิเศษช่วยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับมันไม่งั้นมันไม่ได้เลยจริงๆครับ ไม่เข้าใจเลยจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับมา เฮ้ยเอาแล้วทำไมไอ้มอดมือทำไมไม่เห็นอ่ะเอาแล้วผมไปปิดมันจะเห็นได้ไงล่ะ โบ๊ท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  โอ้ไม่ได้ว่ะคุณผู้ชมมันชนกันนะเห็นไหม เมื่อก่อนทำไมผมทำได้วะ อ่ะ โอ้โหไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม ถ้าจะได้ไอ้ตัวนี้ต้องแบบต้องวางเกยกันเลยอ่ะ เฮ้ยผมเดินไปไม่ได้เลยคุณผู้ชมมันติดว่ะ โอเคคันเดียวก็คันเดียวมา เดี๋ยวเอาคันเดียวก็พอนะครับ คันเดียวพอคันเดียวพอโอ้โหไม่ได้เลยว่ะ คันเดียวคันเดียวคันเดียวนะมันจะได้แบบว่าไม่ต้องเบียดกันมากมายนะครับ คันเดียวคันเดียวคันเดียว เฮ้ยมันไม่ยกเรา ยกขึ้นมาดิแล้วก็วางลงไปโอ้ยพัว มันจะหลุดมือทำไมมันมีหลุดมือด้วยเหรอวะ ทำไมมันมีหลุดมือด้วยวะ ปึ๊บโอเค เดี๋ยวผมถอยหลังอีกสักหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะว่าให้ปากเนี่ยมันลงแบบว่าพอดีนะครับ ปึ๊บ เฮ้ยมันเดินทำไมมันเดินไม่ได้วะคุณผู้ชม ประมาณนี้ เอาไอ้นี่มาทีนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเลื่อนแล้วทีนี้ มา อันนี้หัวลากกันชนยื่นนะครับผม <laughs> กันชนมันยื่นครับคุณผู้ชมครับ โอเคตื้อดื้อดื้อนะครับผม มาเดี๋ยวล่อกันเลยล่อกันเลยถอยกันเลย ถอยกันเลยครับถอยเลย
おはよう、こんにちは、おやすみ。
ใส่เลยครับใส่เลยใส่เลย กรึบเรียบร้อยล็อกไม่ได้อีก ไปคุณผู้ชมไป โอ้โหเดี๋ยวผมพาขึ้นไปตรงนี้เลยคุณผู้ชมตรงไหนไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันครับ โอ้แค่ออกตัวยังไม่ได้แล้วคุณผู้ชม แค่ออกตรงนี้ยังไม่ได้แล้วเนี่ยคือมันไม่สามารถที่จะยกได้เหมือนในฟาร์ม22นะครับ ตัวนี้อ่ะโอ้โหแม่ โอ้ พระเจ้าเอ้ยแค่ออกยังไม่ได้แล้วเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะ ดึงมาได้ไหม ไม่ได้เลยเหรอเดี๋ยวไปเข็นเอาไปเข็นข้างหลังเอาโอ้ ลำบากลำบนจริงๆว่ะ โอ้ไม่ขยับเลยคุณผู้ชม ไม่ขยับเลยครับโอ้พระเจ้า โอ้แม่เจ้าโอ้ย โอ้โหไม่ขยับเลย อ๋อขยับแล้วขยับแล้ว วางตรงนี้โอ้ยรถอย่าล่วงรถอย่าล่วง ไปไปคุณผู้ชมไป ตรงนี้ก็ติดอีกผมว่าเลยโอ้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 ยติดไหมติดไหมโอ้โหไม่เหลือว่ะคุณผู้ชม ผมจะพาคุณผู้ชมไปข้ามทางรถไฟตรงนั้นนะครับ แม่มันติดเฉยเลยว่ะมันติดตรงไหนอ๋อพื้นมัน ดูโก่งๆนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะ โอ้โหมันไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม โอ้โหอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวมันไม่ได้เลยว่ะ เข็นไปดิอ๋อมันต้องยกตรงนี้เหรอ อ๋อมันต้องยกตรงกลางยกตรงกลาง ยกตรงกลางเหมือนจะได้นะครับ เอาละ โอ้โหมันไม่ได้เลยว่ะคุณผู้ชม ไม่ได้เลยอ่ะ ไม่ได้เลยมันไม่ไปเลยอ่ะ โอ้ยบักขามึงเอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยไม่ขึ้นเลยอ่ะโอ้ ไปแล้ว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 แต่เหมือนจะเอียงๆนะครับ คือรถคันนี้มันล็อกไม่ได้นะครับรถเกี่ยวอ่ะมันล็อกไม่ได้ โอ้โหคุณผู้ชมมันยกไม่ได้เลยมันยกไม่ขึ้นเลยเนี่ย มันหนักอะไรนักหนาวะเนี่ย โอ้โห ไม่ขยับเลยอ่ะ <laughs> ไม่ขยับเลย โอ้พระเจ้าเอ้ย ไม่ขยับเลยว่ะ พระเจ้ามันไม่ขยับเลยมันจะไปยังไงเนี่ย อ๋อโอ้โหนี่พระผมเคาะยังไม่ไปอ่ะ เคาะก็ไม่ขยับเลยนะครับ อู้อะไรวะเราจะทำยังไงดีวะไอ้มอดไอ้นี้มันใช้ได้จริงปะเนี่ย ไอ้มอดพลังวิเศษเนี่ยโอ้โหมอดพลังวิเศษเจอหนักๆไปก็เอาเรื่องเหมือนกันครับคุณผู้ชม คือมันควรที่จะยกได้เลยนะครับ นี่ยกไม่ได้ครับไปได้แล้วไปได้แล้ว อ๋อมันต้องยกตรงนี้เหรอโอเคผมจะจำไว้นะ เอาแล้วมึงอะไรของพี่วะเนี่ยเฮ้ย เอาเราจะกลับไปที่เดิมทำไมล่ะ ไปได้ไหมไปได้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 คุณผู้ชม ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยรถไฟเพิ่งไปซะด้วยแหมสบายบือมันนี่จ่อเลยดิ ถ้าอย่างนั้นก็สบายบีมันนี่จ่อเลย นะครับผม มาแล้วพัว เจน เอาละนี่ครับมากันเลยครับคุณผู้ชมครับ เอาละคุณผู้ชมครับจังหวะนี้ครับเราข้ามทางรถไฟมาเลยครับผมย้ายแบบยิ่งใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับแหมพระเจ้าช่วย ย้ายแบบยิ่งใหญ่มากันเลยฮ่าฮ่าฮ่า ค่อยๆมาครับค่อยๆมาชิวครับเชล เย็นครับเย็นใจเย็นครับใจเย็นโอ้ข้างหน้ามันอะไรวะเนี่ยข้างหน้าอะไรวะเนี่ย ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นเย็นไว้นะครับใจเย็นเย็นไว้นะครับระวังรถไฟนะครับ ขูดแล้วขูดรางรถไฟมาแล้วคุณผู้ชมครับมา ขูดมาแล้วขูดครับผมขูดแล้วครับขูดมาแล้วครับ ปึ๊บเราค่อยๆเลี้ยวนะครับ โอ้เอียงเอียงเอียงครับคุณผู้ชมครับเอียงครับเอียงครับจังหวะนี้เอียงครับ เอาละคุณผู้ชมครับเรามาได้แล้วครับผม กลับบ้านเรากันครับโอเคครับผม ไปกันเลยครับเอาละโอ้โหไอ้นี่ นี่เห็นร่องรอยอย่างนี้นี่คือโดนรถไฟนะคุณผู้ชม ไอ้นี่ก็โดนนะเนี่ย <laughs> โดนรถไฟนะแต่เราไม่โดนนะครับผมเราชิวไงคุณผู้ชม เรามันชิวไงเรามันสายชิวไง เรามันไม่โดนอยู่แล้ว <coughs> นะครับผม เราเป็นคนโชคดีครับโทษทีละกันนะ บังเอิญว่าเป็นคนโชคดีนิดหน่อยนะครับผม นะเดี๋ยว ก็โดน รถไฟเพิ่งไปเมื่อกี้มันจะมาโดนได้ไงโอ้โหประมาณ10 ถึง 15 นาทีมันถึงจะผ่านมารอบนึงอะถ้าโดนก็คือโง่นะครับผมก็คือแบบไปหาทำบุญใหม่เถอะนะครับผม นี่ครับเสียงเบรก โอ้โห สุดยอดเลยนะผมสู้ๆนะครับผม อันนี้ก็เป็นที่ส่งสินค้านะครับคุณผู้ชมครับไอตัวนี้นะครับก็เป็นที่ส่งสินค้านะครับผม สู้นี่เป็นไง เมื่อก่อนเนี่ยผมเอาโคลนเป็นโคลนหมดเลยนะครับตรงนี้ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับ ใจเย็นๆนะครับใจเย็น ใจเย็นๆครับใจเย็นๆทุกอย่างต้องใจเย็นๆนะครับผมทำไม แสงแดดมันแยงเข้าไปในดวงตา ถึงส่องนานๆตาจะบอดจังเลยเนี่ยโอ้ บ้าครับบ้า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  เฮ้ยอย่าติดนะลูกพี่อันนี้มันทะลุได้ปะเนี่ยถ้าทะลุไม่ได้ผมซวยนะเนี่ย โอเคทะลุได้ขอบคุณพระเจ้าครับ ขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยนะครับคุณผู้ชม เฮ้ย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  ไหวปะน่ะ ไหวหรือเปล่าน่ะ ไหวหรือเปล่าโอ้โหดูคุณผู้ชมดูดิ จนสลักแม่งจะหลุดอยู่แล้วอ่ะโอ้โห ดูอ่ะ สลักจะหลุดอยู่แล้วอ่ะ โอ้รถเกี่ยวแม่งลอยอยู่อย่างสูงเลยคุณผู้ชม <laughs> ไปเลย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 ค่อยๆมาค่อยๆมา เฮ้ยไอ้นี่มันจะชนเราอีกเนี่ย บัดโถเอ้ยค่อยๆไปครับค่อยๆไป เย้ยขูดอีกไหมเนี่ย ไม่ขูดครับไม่ขูดโอเค <coughs> ไปกันครับผมนะครับ ทางรถไฟก็จะตรงไปนะครับส่วนเราก็จะเลี้ยวเข้าเมืองนะครับโอ้ทางรถไฟมันเลี้ยวออกซ้ายไปนู่น ส่วนเราก็จะเลี้ยวขวา ตอนนี้รถไฟกับรถยนต์แยกกันเลยนะครับ รถไฟกับรถยนต์คือแยกกัน โดยสิ้นเชิงนะเอ้ยสิ้นเชิงนะครับผม เอาเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ยอย่ามาชนผมดิพี่ โอ้ผมยิ่งไปยากอยู่ดิลูกพี่เอ้ยบักฮาเนี่ยแบบเอ้ยไม่ใช่ เอาแล้วมันจะเดินหน้าตามทำไมอ่ะ มึนชิบหายเลย โอ้ย AI หัวขวดเอ้ยนั่นไงเรียบร้อยเห็นไหม รถผมก็ล่วงอีก โอ้ ว้า มาอะไรของเขาเนี่ย อันนี้ขยับไปดิ โอ้กระดึบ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 อ่ะยกไม่ได้มันกระดึบเอาก็ได้วะ กระดึบกระดึบไปกระได้กระได้ไป กระดึบไปครับคุณผู้ชมครับ กระดึบไปกระดึบไปกระดึบไป มันลำบากชิบหายเลยนะครับกับการย้ายรถเกี่ยว กับโรเบตไอ้ตัวนั้น ถ้าในฟาร์ม19เอ้ยถ้าในฟาร์ม22อ่ะมันไม่ยากหรอกรูดไปซะรูดไปซะในฟาร์ม22ไม่ยากนะเพราะว่า22มันสามารถปรับนู่นปรับนี่ได้เยอะนะครับผม ปรับให้มันเข้ากับสภาพสิ่งแวดล้อมนะเข้ากับต้นไม้ <coughs> อะไรได้เยอะพัว โอ้โหบัวตะโบครับผมเจอกันใหม่แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับวิดีโอนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ เราไม่โดนรถไฟชนนะครับ โอ้โห สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะแม่ลำบากชิบหายเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เอาแล้วบีบแต่อีกโอ้โห สวัสดีครับ